ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์การเป็นเจ้าของกิจการ จะไม่มีทางรู้เลยว่าเจ้าของกิจการทรมานใจมากอย่างไร หนึ่งในเรื่องที่ทำให้ทรมานใจมากที่สุดคือเรื่องคน คนที่เจ้าของกิจการปรารถนาให้เป็นคนที่เจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายไม่รู้ว่าจะกี่คนต่อกี่คน ไม่ได้เป็นดั่งใจเจ้าของกิจการ ไม่ต่างอะไรจากนิทานชาวนากับงูเห่า ทำไมพนักงานจึงมีลักษณะเหมือนงูเห่า นี่เป็นความคิดที่เป็นความทุกข์ของเจ้าของกิจการทุกคน การเวลาผ่านเลยไป แม้นานเป็น10 ปี บทเรียนชาวนากับงูเห่าก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ เจอคนไม่ดีซ้ำเดิม ซึ่งตอนแรกเชื่อเหลือเกินว่า ต้องคนนี้ คนนี้น่าจะใช่ ไม่เหมือนคนก่อนหน้านี้ที่ดูผิดมา แต่บทสรุปตอนจบก็ไม่ใช่อีกจนได้ การดีของพนักงานที่ไม่เสมอต้นเสมอปลาย มีอาการไฟไหม้ฟาง เป็นเหตุให้ลายออก ต้องเรียกมาพูดคุย ปรับทัศนคติ แลกเปลี่ยนให้เกิดการปรับปรุงตัว แต่สุดท้ายจบลงด้วยพนักงานไม่เข้าใจ ไม่ยอมรับผิด หันหลังให้กับองค์กร เจ้าของกิจการกลายเป็นคนไม่ดี คนเอาเปรียบ เป็นคนใช้ไม่ได้ เรื่องคนจึงเป็นเรื่องที่เจ้าของกิจการทุกคนเข็ดขยาด รู้ว่าคนเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ไม่อยากจะยุ่งกับคนอีกต่อไปถ้าไม่จำเป็น การทบทวนตัวเองว่าเราเป็นคนไม่ดีจริง ๆ ใช่ไหม จึงเกิดเรื่องราวความไม่เข้าใจกับคน ที่ความตั้งใจสอนให้เป็นคนดี แต่พนักงานกลับแปลเจตนาผิด ไม่รับผิด โยนความผิดให้เรา เราผิดเองที่ให้โอกาสคนที่ไม่ใช่ตั้งแต่แรก หลักปฏิบัติจากประสบการณ์ของเจ้าของกิจการที่เห็นอยู่ ที่จะไม่ให้เกิดปัญหาพนักงานที่เป็นงูเห่า ข้อที่ 1 เฝ้ามองการทำหน้าที่ของพนักงานอยู่ห่างๆ โดยไม่ต้องเข้าไปใกล้มาก เพราะการเข้าไปใกล้มากจะเกิดความสนิทชิดเชื้อทำให้ความเคารพในหัวหน้า และเคารพในสติและความรับผิดชอบของพนักงานถูกทำลาย ข้อที่ 2 เมื่อพนักงานทำงานบกพร่อง เรียกตักเตือนและสอน ให้โอกาสอีกแค่เพียงหนึ่งครั้งรวมเป็นสองครั้ง หากมีครั้งที่ 3 อีก กับความบกพร่องแบบเดิมที่เคยเกิดขึ้นในครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 จะให้ออกจากการเป็นพนักงานทันที ข้อที่ 3 ถ้าพนักงานทุจริตหรือก่อพรรคก่อพวกในองค์กรทำให้เกิดความแตกแยก ถ้าสอบสวนจนรู้ความจริง ให้ออกจากการเป็นพนักงานทันที ข้อที่ 4 มุ่งตอบคำถามว่า พนักงานที่อยู่มาได้และยังจ้างอยู่ ใช่คนดี ถ้าลังเลไม่สนับสนุนให้ขึ้นตำแหน่ง เพราะคนไม่ดีมักจะใช้ความรู้ไปในทางที่ผิด ทั้งต่อตัวเอง ผู้อื่น และองค์กร ข้อที่ 5 ตอบแทนบุญคุณของพนักงานด้วยการมอบผลตอบแทนเป็นรางวัลให้พนักงาน ได้รู้ว่าการทำดีเป็นเรื่องที่ต้องทำ เพราะมีองค์กรที่เห็นการทำดีของเขาอยู่ ข้อที่ 6 หมั่นไล่พนักงานที่ไม่ดีออก เพื่อให้พนักงานคนที่เกือบดีกลายเป็นคนดี และให้พนักงานคนที่ดีอยู่แล้วมีกำลังใจในการทำงาน เพราะไม่ถูกพนักงานที่ไม่ดีรบกวน นี่คือ 6 ข้อคิดที่ง่ายๆ แต่ทำไม่ง่ายนัก ต้องอาศัยจิตใจที่เข้มแข็งของเจ้าของกิจการ จัดการบริหารให้เกิดความถูกต้อง ซึ่งความถูกต้องไม่จำเป็นต้องถูกใจตัวเจ้าของกิจการและพนักงาน แต่ถูกต้องตามสัจจะที่ความถูกต้องนั้นไม่มีเรื่องความคิดจากสมองเข้ามาเกี่ยวข้อง มีแต่เรื่องปัญญาล้วนๆที่คลอดสัมมาทิฏฐิ ที่ซึ่งการตัดสินใจจะเรียกว่าความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องนี้จะไม่เปลี่ยนตามกาลเวลา